แล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ใจเย็นๆอย่ากรี๊ดมากเดี๋ยวคลื่นจะถล่มฮะ สวัสดีไอซ์ครับ
สวัสดีครับ
ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ PNU Radio ครับ
อ่าครับผมวันนี้
อยู่เรดิโอ
ครับผมวันนี้ภูผานารากรแล้วก็แนทนันทวิทย์นะครับอยู่กันสองคน
โอ้โห
อืม
ภูผานารากรและแนทนันทวิทย์ครับผมไอซ์ศรัณยูครับ
เออ
ครับ
นี่ตั วเป็นๆเลยเหรอ
ครับผมใช่ครับยังไม่ตายครับดิ้นอยู่
ไม่ใช่
<laughs>
นึกว่ามีแบบตัวปลอมตัวแบบ
เออ
มีไหมไม่มีใช่ไหม
อ่า
ไม่มีครับไม่มีใครอยากปลอมเหมือนครับ
คนหาก็แบบเขายากไง
อืมอืมอืมถ้าอาจจะจริงต้องอยู่ชัยนาทใช่ไหม
เออ
ครับอยู่ชัยนาทครับ
เออเป็นคนชัยนาท
เหรอ <laughs> เราอยู่นราธิวาสตอนนี้เดี๋ยวต้องบอกคุณไอซ์ไว้ก่อนว่านอกจากจะมีแฟนๆชาวจังหวัดนราธิวาสเนี่ยเรายังมีพื้นที่
อะไรอยู่นะที่ว่า
ครับผม
ใกล้เคียงนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดยะลาจังหวัดปัตตานีแล้วก็พิเศษสุดๆประเทศเพื่อนบ้านมาเลเซียก็รับฟังอยู่ด้วยนะครับขณะนี้
ครับผม
อ่า
อืมนะก็ให้ให้คุณไอซ์ทักทายได้เลยไอซ์ทักทายได้
ครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับที่อยู่
เลยครับ
ครับ
ที่ยะลาครับนราธิวาสครับแล้วก็
ครับ
ปัตตานีครับแล้วก็มาเลเซียด้วยครับ
ครับ
ครับ
ครับ คนที่ไหนนะ
<laughs> คนที่ไหน
คนที่ไหนนะเมื่อกี้
คนชัยนาท
ชัยนาทคนชัยนาท
ชัยนาทเหรอชัยนาทมีอะไรสวนนกปะ
ฮะ
คนละจังหวัดหรือเปล่าคุณไอซ์ไอซ์ ชัยนาทมีสวนนกหรือเปล่า
ครับผม ชัยนาทมีสวนนกครับชัยนาท
เออรู้สึกว่าเคย
อืม
มาเมืองชัยนาทอย่าพลาดสวนนกชัยนาทเมืองวิหกสวนนกไม่มีนกเลย
ไป
เห็นนกมีนกเยอะเลย
ไม่ใช่
<laughs> โอ้ยใช่ น้ำท่วมป่ะชัยนาท
ชัยนาทตอนนี้น้ำท่วมอย่างรุนแรงมากครับคือตอนนี้บ้านไอก็อยู่ตรงเกาะกลางเรียกว่าเทศบาลเมืองแต่ว่าพื้นที่โดยรอบเนี่ยท่วมหมดเลย
อ่า อื มเห็นว่านานแล้วคนแก่ก็บอกว่านานแล้วไม่เคยท่วมแถวนั้น
โอ้ใช่ไม่เคยท่วมเลยนี่เกิดมาตลอดชีวิต20 ปีบริบูรณ์นี่ไม่เคยเห็นเลย
ไม่เคยเห็นเลยใช่ไหมปีนี้เพิ่งจะมาปีนี้เนาะ
ใช่เพิ่งจะเป็นปีนี้
ไอ้นี่น่าจะเป็นคนสงขลาแต่ว่าไปอยู่ชัยนาทอ่ะ
อืม
ผมคิดว่าอย่างนั้นนะตอนแรกเกิดมาแม่กรีดยาง
<laughs>
เออ
พอสักพักแม่กรีดยางสักพักยางหมดแม่เลยไปหานก
เออ
อ๋อไปเอาดีทางนกที่ชัยนาท
ใช่อย่างนั้นอย่าง
เออแต่ว่าสำเนียงนี่ติดไปทางโน้นเลยนะ
เออ
ติดไปทั้งปกติอยู่บ้านนี่ชอบเล่นโนราน
อ๋อหนังลุงเล่นไหมหนังลุง
เล่นด้วยนั่งงงนั่งแกะนั่งงงนั่ง
แล้วหนังป้าเล่นไหมหนังป้า
อะไรนะ
หนังป้า
ก็บางทีหนังป้าก็เหี่ยว
ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่ไม่เกี่ยว
ไม่ใช่ อ่ะ
เขาจะหากันแล้วเออเออ
อ่ะตอนนี้ไอซ์อยู่ไหนครับอยู่ในพื้นที่
ตอนนี้อยู่ตึกแกรมมี่ครับผม
เป็นไงบ้างกรุงเทพมหานครอากาศเป็น
อืม
ก็เยี่ยมครับเนี่ยขามาขับรถมาขากลับจะพายเรือกลับแล้วครับ
ไงบ้าง ล่ะน้ำเริ่มมาแล้วเหรอครับกรุงเทพ
คือฝนพอฝนมันตกปุ๊บเนี่ยมันจะแล้วมันจะท่วมขังข้างหน้าครับคือมันอาจจะยังไม่ท่วมในปริมาณสูงแต่ว่า
อืม
อืม
ฝนมันตกหนักมากวันนี้กรุงเทพฝนตกหนักมากเลยนี่ก็ไม่รู้ไปปัก
อ่า
อืม
ตะไคร้ปิดกีท่าไหน ก็ฝนลงใหญ่เลย
<laughs> เออ
แต่คน
ฝนลงใหญ่เลยก็ขอเรือกอแระกลับบ้านนี่
เออรู้ได้ไงว่าเรือกอแรกที่เรานั่น
อ้าวก็รู้อยู่นี่ครับผมก็ติดตามนะสมัยก่อนผมเคยไปนั่นอะไรที่บ้านนี่ผมอยากลงไปอีกนะผมเคยไปกินไก่เหลืองนี่อร่อย
ถามจริง
โอ้ยอร่อยอร่อยอร่อย
เออถามจริงสิเคยมานราธิวาสเมื่อปีไหนไอ้
อุ้ยนานแล้วตั้งแต่สมัยก่อนเลยตั้งแต่สมั
รัชกาลที่
ยเป็นนักร้องใหม่ๆ
อ่า
อ๋อ
สมัยตอนเด็ก
นึกว่าสมัยนู่นสงครามโลก
<laughs>
เฮ้ยบ้านี่ก็อยากล
เออ
<laughs>
งไปอีกนี่ยังไม่เห็นมีใครให้ลงไปอีกเลยนี่อยากไปนี่
ก็ มาหาได้เดี๋ยวเรารอ
จุดมุ่งหมายแรกนี่อยากไปกินไก่แล้วเจอชาวนาราธิวาส
อ่าได้เลยได้เลย
ได้ นี่มีคนรอไอซ์อยู่เยอะแยะแหละรวมถึงพวกเรา
โอ้ย
อืม
ด้วย
จริงนะสาธุเดี๋ยวจะไปเต้นให้ดูเลย
เออร้องด้วยสิอย่าเต้นอย่างเดียว
อืม โหโหโหมาเลยใช่ไหม
อ๋อใช่เต้นอย่างเดียวลืมร้องนะ
<laughs> อ่ะหายไปไหนมานานครับหายไปไหนมา
จริงๆไม่ได้หายไปไหนมาเลยครับก็เปิดศูนย์วิจัย
อ่ะศูนย์วิจัยอะไรอ่ะ
<laughs> ศูนย์วิจัยแกลบแห่งประเทศไทย
<laughs>
<laughs> ทำไม
บ้าไม่ได้อย่างนั้นคือเราก็ร้องเพลงอยู่ทั่วไปแหละเพียง
เออไปไหนมา
ครับ
แต่ว่าเราไม่ได้ออกสื่ออื่นคือเราไม่ได้มีหนังไม่ได้มีละครไม่ได้มีรายการเนาะ
อ๋อ อืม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 
เราก็เป็นนักร้องเราก็ออกอัลบั้มพอออกอัลบั้มเสร็จเราก็ไม่รู้จะทำอะไรเราก็ทัวร์คอนเสิร์ตดิ
ครับ อ๋
อ่า
อ๋อก็ไปเจอพี่น้องทั่วประเทศ
อ อืมเห็นว่าไม่ใช่ทั่วประเทศแต่เห็นว่าโผล่ไปญี่ปุ่นด้วย
มีด้วยมีโกอินเตอร์ด้วยไปญี่ปุ่นนี่ไปเกาหลีมานี่ล่าสุดนี่ไปสุวรรณเขตที่ลาว
อ๋อ
จริงเหรอ
เออเออเออส่วนในเขต
จริงๆล่าสุดไปร้องเพลงสุวรรณเขตมาสบายดี
ชาวชาวชาวลาวน่ารักมาก
เออ
โอ้ยน่ารักมากแล้วก็สะอาดแล้วก็แบบสวยงามมากมาเลเซียก็เคยไปนะชอบนะมาเลเซียนี่แบบสะอาดสวยงามมากแล้ว
อืม
อืม
ก็ไปปีนังตอนนั้นไปถ่ายละครอยู่ปีนังเกือบเดือน
อ๋อ
อืมเหมือนบ้านเราเลยสะอาดแล้วก็สวยงามมาก
ครับผม
ปีนังนี่
ใช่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 
คล้ายๆกับนราธิวาสไหม
ใช่คือร่างกายสะอาดแต่จิตใจสกปรก
อืม <laughs> ใครหมายถึงพวกเราถ้าพวกเราสองคนเนี่ยจบอยู่แล้ว
<laughs> เออ เออ
โอ
อ๋อครับผม้
นะฮะแล้วก็เห็นว่าน่ารักขึ้นด้วย
น่ารักเกินเลยน่ารักเกิน
น่าน่ารักมามาแบบว่าหัวสีทองมาเชียร์เกาหลีมากอ่ะ
โอ้โหคือต้องบอกว่าช่วงนั้นนี่เป็นช่วงเพลี้ยลง
เพียลง
<laughs> เพี้ยนลงนะ
ไอเนี่ยเพียกินเพียกินใบ
ไม่คือเราตั้งใจที่จะแบบให้มิวสิกวิดีโอเนี่ยมันดูแตกต่างไปจากความเป็นไอซ์พอพูดถึงไอซ์ก็แบบเฮ้ยไอซ์ศรัณยูมันก็ไม่มีอะไรก็มาแต่งตัวแบบนั้นแบบนี้แล้วมันก็ดูไม่เปลี่ยนไป
อ่า
อืมอืมอืม
ทางทีมงานก็เลยประชุมกันว่าเฮ้ยจะทำยังไงดีตอนแรกผมเฮ้ยจะทำยังไงดีหรือว่าจะติดหูปลอมให้ไอซ์ตรงจมูกอะไร ก็ไม่ควรใช่ไหมเราก็
อืม
อ่าฮะ
เลยแบบว่าถ้าอย่างนั้นเราก็ควรจะแบบต้องหาอะไรที่มันดูเปลี่ยนแปลงไปเป็นแฟชั่นหน่อยแต่ว่าเราก็ไม่ควรจะเอาแฟชั่นนั้นเนี่ยมาเดินในถนนในชีวิตประจำวันเพราะว่ามัน
เออ
อืม
ก็ไม่ได้เหมาะกับสังคมไทยก็เลยทำแค่ถ่ายมิวสิกวิดีโอใช้เวลา4ชั่วโมงในการกัดสีผมและก็ย้อมกลับเป็นสีดำ10
ใช่ เอาเหรอ
นาที
อืมแป๊บเดียว
แต่เราก็อยากย้อมแบบไอ้มั่งอะแต่เสียดายผมไม่มีแล้วผมร่วงอะ
หน้าไม่ให้เหอะหน้าไม่ให้หน้าไม่ให้
อ้าวจริงเหรอไม่ยากไม่ยากแนะนำให้เหมือนปลูกข้าวรดน้ำให้ชุ่ม
<laughs> ไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวอะไรเลย
<laughs> ใส่ปุ๋ยไปด้วยนะ
อ๋อ
ไม่เกี่ยวอะไรเลย
ครับผม
อ่ะ
อ่า
ถามว่าความแตกต่างระหว่าง งานเพลงชุดนี้กับเพลงที่แล้วเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงบ้างความยากง่ายเพิ่มขึ้นมากขึ้นยังไง
แตกต่างนะเพราะว่าเราไม่เคยทำเพลงแนวนี้มาก่อนเลยคือหลายๆคนจะแบบเฮ้ยไอออกเพลง
อืม
dance อีกแล้วแต่ว่ามันเป็น dance ที่แตกต่างมากเพราะว่าเขาเรียกว่าอิเล็กทรอนิก
อ๋อเหรอ
pop เนี่ยมันเป็นดนตรีที่เป็นเครื่องสังเคราะห์เยอะปกติไอซ์เนี่ยจะไม่ค่อยได้คุ้นเคยกับเครื่องดนตรีสังเคราะห์เท่าไหร่แ
อืมครับ
อืม
ต่ว่าตอนนี้ต้องบอกว่ามันฮิตมากทั้งในแถบยุโรปอเมริกาแล้วก็ออสเตรเลียเราก็เลยแบบเฮ้ยเราก็ต้องการจะเทรนเราก็แบบเอาแนวนี้มาพอมันเป็น
ครับ อ่า ครับ
electronica ปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องมีการเต้นซึ่งมันก็จะมีการเต้นแบบที่เขาเรียกว่า running man กับ shuffle
อ่า
อืม
ชัปเปิล
ได้ยังไงชอบโปะ
shuffle ก็คือการพลิกขาไปพลิกขามาพลิกขาไปพลิกขามาน้อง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 
อ๋อ เออ
เอ๊ะ
น้อง
เออเออ
มันออก
เนี่ยนะครับ
เออเออ
โนลงโนลา
ต้องรอดูในมิวสิกวิดีโอคืนนี้ที่ Five Live ถึงจะรู้ว่า shuffle คืออะไร
อ่ะคืนนี้มีแล้วเหรอ
อ๋อ
MV ออกแล้วคืนนี้ Five Live รอดูได้เลย
กี่โมงอ่ะกี่โมง
เออ
Five Live มาตอนตี 4ไหมไม่มี
ไม่มีไม่มี
ตีสี่นี่เลยพวกเราออกไปตัดยางก็จะออกมาดูไอซ์ก่อน
เที่ยงคืนครึ่งเที่ยงคืนครึ่งก็ดู Five Live เสร็จก็ออกไปตัดยาง
อืม
เออ
เห็นว่าเห็นนะเมื่อกี้พูดถึง MV แล้วเข้าไปใน MV เนี่ยมีสาววีเจญี่ปุ่นมาด้วยนี่
มีน้องญี่ปุ่นเป็น VJ ใหม่ล่าสุดเลยของ
อ่า
Channel V กำลังจะดังกำลังจะดัง
อืม
ทำไม
น่ารักอ่ะ
ถึงเลือกญี่ปุ่นทำไมไม่เอาฟิลิปปินส์หรือว่า
ไม่ใช่
จริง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 จะเลือกเหมือนกันจะเลือกหลายประเทศอยู่เหมือนกันแต่พอดีญี่ปุ่นเดินผ่านมานี่
เออ อ๋อเหรอ
อ๋อ
เป็นความบังเอิญ
ไม่ใช่คือเขาชื่อน้องญี่ปุ่น
เออน้องญี่ปุ่นน้องญี่ปุ่น
อ๋อเหรอ
แล้วก็เขาเป็นคนที่เต้นเก่งมากเราก็เลยเลือกเขามา
ไม่ใช่มาจากญี่ปุ่นไม่ใช่
เป็นคนไทยเหรอ
เออ เป็นคนไทย
เป็นคนไทยครับน่ารักมากเลยหน้าตาน่ารักมากแต่ว่าชื่อว่าน้องญี่ปุ่น
เออผมมีลูกจะให้ลูกชื่อน้องเอลกวาดอร์
เยี่ยมมากถ้าเป็นผมผมจะตั้งน้องตรีนีเดช
ทรินิแดดแอนโทบิโก
เออ อ่ะซิงเกิลนี้ครับซิงเกิลมาใหม่ล่าสุดนะฮะ
อืม จะพูดถึงซิงเกิลนี้แล้วเหรอผม
ครับผม
อ่า
อยากจะ
น่ารักเกิน
เพลงที่แล้วอ่ะชอบมาก
เอาไปเพลงที่แล้วก่อนเอาไปเพลงที่แล้วก่อนอ่า
ขอย้อนไปกับเพลงที่แล้วได้ไหมหอมหอมไหม
อ๋อหอมได้เลยครับหอม
เออกระแสดีมากรู้สึกว่าประกอบโฆษณา
ใช่เป็นเพลงประกอบโฆษณาหลายคนเอาไปร้องล้อเลียนนะเราชอบนะ
จริงเหรอไม่ได้โกรธไม่ได้รู้สึกอย่างไรเลยเห
อืม
ไม่โกรธไม่โกรธปกติเราร้องหอมโดยไม่ต้องใส่น้ำหอมมีคนเอาไปร้องบอกเหม็น
รอ เออ
ไม่โดยไม่ต้องใส่ลูกเหม็น
ต้องใส่ลูกเม้น รู้สึกยังไงบ้างเวลาเพลงเราได้ออกไปในโฆษณาแล้วก็สู่สายตาประชาชนที่มี
น่ารักดี
เฮ้ยผม happy เพราะว่าการที่เราทำเพลงออกมาแล้วมันได้ออกสู่สายตาประชาชนยิ่งมากเท่าไหร่เนี่ยผมก็ยิ่งรู้สึกดีขึ้นเท่านั้นทุกครั้งที่เดินไปที่ไหนก็ตามแล้วมีคนมาร้องเพลงใส่เราหรือว่ามีคนมา
คนเอามาลองเล่นแบบเนี้ย อืม
happy กับเราเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นกำลังใจในการทำงานกับเรา
อ่ะฮะ
อ
อืมื
ม
ครับผม
ครับแล้วผู้หญิงแบบไหนเวลาไอ้เจอแล้วแบบอยากจะเข้าไปหอมอ่ะ
โอ้โหก็ต้องหน้าหอมหน้าดึงดูดหน้าเย้ายวน
คนใต้ได้ไหม
หน้าบานหน้าบาน
คนใต้ได้ไหม
ฮะ
คนใต้ได้หรือเปล่า
เอาคนใต้นี่ผิวกลมเข้มนะตาสวยนะคิ้วดกดำ
เออ
เออ
นี้
เออ
แบบเพิ่งไปประท้วงอะไรมาสักอย่าง โดนแดดไง
ไม่เกี่ยว
แถวนี้ทะเลมันเยอะ
อืม
ครับผม
เออ
นะอ่ะแล้วที่มาของเพลงนะครับที่มาของเพลงน่ารักเกินเนี่ยมา
เออเอา
น่า
ได้ยังไง
เพลง
รักเกิน
เพลงนี้
นี้เพลงนี้
ใช่ไหมครับคือในสังคมยุคปัจจุบันเนี่ยผมรู้สึกว่าคนเดี๋ยวนี้หน้าตาดีนะเด็กวัยรุ่นเดี๋ยวนี้หน้าตาดีมากคือ
มาฮะ
ครับ
อืม
มองไปทางไหนก็เห็นแต่คนหน้าตาดี
เนอะ
เราก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหแบบว่ามันไม่ไหวแล้วแหละมันน่ารักเกินไปแล้วแหละคน
อืม
อืม
ยุคนี้นะก็เลยแต่งเพลงนี้ออกมาว่าน่ารักเกินเกินจะทน
อื
เออ
มไม่ไหวแล้วอ่ะ
ไม่ไหวแล้วอ่ะเกินที่จะสนอ่ะเล้าใจไร้เหตุผลอ่ะ
เออน่า อืมน่ารักเกิน
น่ารักเกิน
จริง
แต่ไอ้รู้ไหมภูผาเนี่ยเวลาสาวๆเด็กๆสมัยนี้เดินมานะภูผาจะไล่ไปไกลๆ
ๆอืม
อ้าวทำไมล่ะครับ
ไปไกลๆเลยใกล้ๆมองไม่เห็นนะโฟกัสไม่ได้
อืม
อ๋อพี่ภูผาใส่แว่นอยู่ใช่ไหมครับ
สายตายาว
ใส่แว่นใส่แว่นมองไม่เห็นครับตา
ใช่
อ๋อผมแนะนำให้พกแว่นขยายอะครับ
เบลอ
ส่องทางไกลน่าจะดีกว่า
ๆเออ นะฮะแล้วดาวน์โหลดได้ที่ไหนบ้างครับเพลงนี้ครับ
ดาวน์โหลดได้เลยครับทุกช่องทางดาวน์โหลดเลยครับแต่ถ้าจะเอาถูกกฎหมายก็ดอกจัน 1230014
อืม อืมต้องอืมถูกกฎหมายแน่นอนเร็วมาก
ครับ เร็วมากอ่ะเร็วมากขออีกทีหนึ่งจดไม่ทันอ่ะ
ดอกจัน1230014กดโทรออกด้วยนะจ๊ะหลายคนซื่อไม่ยอมโทรออกไม่ได้เพลงพี่ไม่ได้ตังค์
คือกดอย่างเดียวคือกดอย่างเดียวไง
ใช่
คือรอสวรรค์ทรงโปรดไง
อืมเนี่ย
ครับผม
แล้วการต้อนรับของแฟนคลับเป็นยังไงบ้างครับใน
เออ
โอ้น่ารักมากคือเพิ่งจะปล่อยเพลงนี้ออกมาได้ไม่กี่วันมีคนตะโกนแบบน่ารักเกินน่ารักเกินแต่คนอื่นงงเลยนะว่าอะไรแฟนคลับรู้จัก
ซิงเกิลนี้ นะฮะ ติดปาก
คือเกินไปจะเกินไปไหนหรือเปล่า
ครับผมแล้วก็แบบ teaser เพิ่งจะปล่อยออกมาแป๊บเดียวเองโอ้โหมีคนพูดถึงเยอะมากก็
อืม
25,000 กว่าคนและยอดวิว
ผมดูไป10
และ
รอบอ่ะ
ใช่ก็ตัวไอเอง1,200
สร้างกระแสเองสร้างยอดเอง
ครับครับ
คือดูแล้วบอกว่าน่ารักอ่ะไกด์ไอหันหน้ามาปุ๊บก็น่ารักอ่ะน่ารัก
อืม
หมอ
เกิน <laughs> จริง
ก็ โอเคมันก็มีทั้งดีทั้งไม่ดีปนกันนะกระแสแต่ว่าเราก็เลือกที่จะฟังแต่สิ่งที่ดีๆ
ๆเออนะฮะอ่ะให้อ่ะช่วงนี้ให้ติดตามผลงานหน่อยมีทางไหนบ้างเล่นละครอีกไหมเอ่ย
อืมอ่ะตั้ง
ก็อยากเล่นอยู่บอกผู้จัดทุกที่เลยว่าว่างนะอยากเล่นนะอย่างเงี้ยนะ
เออแต่ว่า
เขาก็ไม่ติดต่อมา
เขาอาจจะเกรงใจก็ได้เห็นงานยุ่งไง
เหรอบอกเขาบอกไม่ต้องเกรงใจอย่างเงี้ย
อืม
นี่แต่เห็นที่
ครับก็ช่วงนี้ก็มีเพลงเนี่ยแหละครับก็มีเพลง
ครับ
ครับ
น่ารักเกินนี่แหละครับแล้ว
อืม
ก็มีทัวร์คอนเสิร์ตทั่วไปเลยครับก็มีอีเวนต์เยอะแยะมากมายครับได้เจอกันนะครับ3
ครับ
เดือนที
อืม
บ้า
3 เดือนนี้
<laughs> 3 เดือนที
ไม่ใช่
ทีพูดก็ไม่ถูก
30 วันที ครับผม
จะเห็นจะสังเกตดูในแต่ละบั้มในแต่ละครั้งที่ออกมาในแต่ละทีเนี่ยรู้สึกว่าหน้าเนี่ยจะแบบว่าคงสภาพอยู่เหมือนเดิมหลังจากแบบบางทีการเวลามันเปลี่ยนแปลงไป
เออทำไมอ่ะ
ก็ต้องขอบคุณมากครับก็ด้วยความที่ผมก็กินอาหารเช้าเป็นฟอร์มาลีนนะครับ
มี มีเวลามีวิธีการ
ไม่ใช่
เดี๋ยวเอาสาระ
เออ
คือมีวิธีการสตาร์ทหน้ายังไงบ้างให้แบบ
ไม่คือจริงๆแล้วเนี่ยคนเราต้องร่าเริงตลอดเวลาเขาบอกว่ามันไม่มีนวัตกรรมไหนบนโลกใบนี้ที่สำคัญไปกว่าจิตใจของมนุษย์
วิธีดูแลตัวเอง เออ เออ
อืม
ถ้าเราเป็นคนที่จิตใจร่าเริงสนุกสนานไม่เครียดมันก็จะไม่มีรอยเหี่ยวย่นบนใบหน้า
อืม
มันก็จะไม่มีรอยตีนกาให้เราต้องกังวลใจถ้า
อ่า
อืม
สนใจโทรมาสิครับ02
ไม่ใช่ละ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ขายโฆษณา
อันนี้ไอ้
ไม่เกี่ยว
บ้าไม่ใช่ก็ร่าเริงไว้ครับ
ครับ
ชีวิตเราอยู่บนโลกมนุษย์นี่อย่าไปคิดอะไรมากเวลามันไม่ได้ยาวมากนักหรอกเพราะฉะนั้นอยู่
อืม
อืม
กับช่วงเวลาความสุขมากกว่าความทุกข์ดีกว่า
ค่อยไปคิดมากเอาตอนที่ไปอยู่โลกหน้า
อืม
ใช่ใช่โอ้ยมีเวลาคิดมากอีกตั้งเยอะตอนไปคิดว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีจะหนีออกไปจากกระทะยังไงดีนะอย่างเงี้ย
นั่นสิผม อืม เนี่ยผมไม่ค่อยออกกำลังกายไงจริงๆเรารุ่นเดียวกันนะกับไอซ์อ่ะแต่คือ
เออ
อ้าวจริงเหรอ
หน้าต่างกันมากอ่ะ <laughs> จริงๆ
เอาจริงเหรอเอ้ยก็ไม่ก็อย่าพูดขนาดนั้น
คือออกกำลังไม่ค่อยออกกำลังกายทำแต่งานไงงานเยอะ
เอาจริงเหรอต้องออกกำลังกายเยอะๆนะอย่างน้อยๆก็ต้องให้ร่างกายมีเหงื่อบ้าง
เออ
อืม
ไอ้นี่
ครับ
พูดเก่งเนาะ
จริงเหรอครับไม่ปกติผมเป็นคนขี้อายอ่ะผมเป็นคนขี้อาย
พูดเก่งมากอ่ะคือเราสองคนที่เป็นดีเจแบบตกงานอ่ะ
อ้าวเราบ้าไม่ขนาดนั้น
<laughs> อ่ะ
อ่ะ
งานอดิเรกนอกจากจะร้องเพลงเนี่ยมีงานอดิเรกอะไรที่ไอ้ทำอยู่เป็นประจำบ้างฮะ
ครับผม โอ้โหถ้าเป็นงานอดิเรกที่เป็นประจำของไอซ์เลยเนี่ยนะผมไม่ได้สร้างภาพนะแต่
ฟิตเนสฟิตเนส
ครับ
ผมชอบไปตามมูลนิธิมากผมชอบไปหา
จริงเหรอ
อ๋อ
น้องๆเด็กๆผู้ด้อยโอกาสไม่ว่าจะเป็นเด็กกำพร้าเด็กพิการ
อ่ะฮะ
เพราะผมรู้สึกว่าการที่เขาเป็นเยาวชนแล้วเกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้เนี่ยสิ่งที่เขาได้มาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ทัดเทียมกับผู้อื่นแล้วเราก็รู้สึกว่าสิ่งที่เขาควรจะได้รับเนี่ยคือความอบอุ่นเพราะ
ครับ อ่า
อืม
ฉะนั้นถ้าเรามีเวลาว่างเนี่ยมันไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงกับการที่เราจะไปเยี่ยมเขาไปเจอเขาเอาของที่เขาอยากที่จะได้ไปอะไรเงี้ยทดแทนในส่วนที่เขาขาดหายไป
ครับ อืม
อืมไปแล้วก็ไปอยู่ฟิตเนสนานด้วยเนี่ยเห็นไหมทำงาน
เนี่ย
อ๋อใช่ปกติก็จะเข้าฟิตเนสอยู่พอสมควรก็จะเริ่มต้นจากอ่านหนังสือพิมพ์นอนกินแล้วก็ตื่นมาเล่นฟิตเนส 15 นาทีแล้วก็กลับ
ออกกำลังกาย เดี๋ยว เดี๋ยว แต่ว่าตัวใหญ่ขึ้นนะรู้ล่ำล่ำ
ก็ตัวอย่างขึ้นครับออกกำลังกายครับผมก็อยากจะคุยอยากให้ดูใน MV อยากให้ดูใน MV มีซีนแบบ
เออเออเออ
เสื้อเปิดขึ้นมาหน้าท้องแบนลาบครับหน้าท้องแบนลาบ
จริงสิคือไม่เคยมีมาก่อน
โอ้โหแบบคำแมวสุด
<laughs> เพิ่งจะมีมา
นึกว่าอด
เออ
เหมือนพวกเรานี่หุ่นดีนะเพราะว่าอด
ก็อดอยู่พี่ก็ต้องกินอาหารให้แบบเป็นเวลาก็เดี๋ยวนี้เจอโอ้โหวิ่งเจอไก่สดน้ำลายไหล
ไอ้นั่นมันกระสือหรือกระหังไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่กระหังกับกระปอบเนี่ย
บอก ตลกอ่ะ
เออน่ารักอ่ะไอ้น่ารักอ่ะเดี๋ยว
เออ
ว่างๆคุณจะได้มานาราธิวาสเนาะ
นี่
โอ้ยได้อยากไปถ้าไปอย่างแรกเลยจะขอนี่ขอไก่เหลือง
อ่ะ ได้ได้ได้แต่ว่าถ้าเห็นว่าชอบไก่แดงๆไม่ใช่เหรอเหลืองไม่ค่อยกิน
อ่าไปเลย
อะไรนะ
ชอบไก่สีแดงๆไม่ใช่เหรอ
ไม่เอาขี้เกียจกินในน้ำนะ
อันนั้นมันจระเข้
<laughs> ไม่เกี่ยว
เอาเหรอ
เออหวังว่า
จระเข้อะไรก็ไม่รู้ฟาดหางตะโดด
เออ
นี่เดือนมกราเนี่ยเราแบบว่ากำลังจะมีแบบว่าคอนเสิร์ตของคลื่นอยู่
อ
จริงเหรอจริงเหรอ
ืม
จริงถ้าว่าง
เดี๋ยวจะแอปทับถามเลย
ถ้าว่างก็มาได้นะมกราปีหน้าไม่กี่เดือนแล้ว
เอาเหรอเอาเหรอก็ว่ากันเนี่ยในช่วงมกราปีหน้าไม่แน่ใจว่าต้องไปอเมริกาหรือ
<laughs>
โอ
เปล่า
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวพ้วกเรารอได้รอไอ้กลับมา
ได้ว่ากัน
<laughs> ค่อยว่ากันหลังไมค์
ว่ากันหลังไมค์ว่าอย่างไงก็ว่ากัน
ได้ฮะ อ่า
ครับนะ
อ่าเดี๋ยวให้ไอซ์ฝากสำหรับ
ผลงานอีกครั้งหนึ่งอืม
ช่องทางก่อนช่องทางการติดต่อไม่ว่าจะเป็น
เออช่องทาง
Facebook Twitter ไฮฟงไฮไฟหรือว่า
นะอยากติดต่อกันนะเอาช่องทางตรงสุดนะจุดธูปดอกหนึ่งแล้วตั้งจิตให้มั่นนะแล้วก็
อันนี้จะง่ายกว่า
ว่า
<laughs> ไม่ไหวเลย
เอา
ก็ทวิต
อ่ะอ่ะ
แบบโซเชียลเน็ตเวิร์กโซ
เตอร์นะครับ
เออ
เชียลเน็ตเวิร์ก
@icesaranyu
อ่ะแบบโซเชียลโซเชียล
อ่า
ทวิตเตอร์ @icesaranyu @icesarun หรือไม่ก็ Facebook ก็ /icesaranyu
คุณผู้ฟังที่ฟังไม่ทันก็สามารถดูรายละเอียดได้ตามหน้าจอวิทยุที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้นะครับ
อืม อ่าครับ
เอามีเหรอมีเหรอโอ้โหเยี่ยมอ่ะ
<laughs> ไฮโซมากอ่ะ
เอ อ่ะให้ฝากอีกอย่างหนึ่งนะวิธีดาวน์โหลดเพลงวิธีดาวน์โหลดมิวสิกวิดีโอ
อ่า อืม
ถ้าใครอยากได้ทำยังไง
ก็ง่ายมากเลยกดดอกจัน1230014แล้วก็กดโทรออกแล้วก็ฟังเอาว่าเขาบอกอะไร
อืมครับ <laughs> แล้วก็ทำตามนั้น
แล้วก็ทำตามนั้นถ้าทำไม่
อืม
เออ
ได้ก็โทรใหม่
อ่า
เออ แบบว่ามีเป็นภาษาใต้ไหมสวัสดีค่ะ ถ้าต้องการโหลดเพลงให้กดหนึ่ง
ก็อาจจะไม่มี
มีไหม
<laughs> ไม่เกี่ยว
มีไหมแต่ไอ้หน้าทำแบบไอ้ต้องลงเสียงเองไง
เออน่ารักอ่ะ
น่าทำนะน่าทำนะเอาไว้แบบภาคไหนโทรมาก็เป็นภาคนั้นเนอะ
เออ ใช่เป็นเสียงนั้นไปเลย
อืม เออแต่ว่าต้องเสียงไอนะ
ได้ก็ต้องเป็นเสียงไอเอาอย่างนี้นะสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่บริการเพลงของไอ
อ่ะ
แบบนี้แหละ
สารัน
เออแบบนี้แหละแบบนี้แหละดีมาก
เป๊ะ เออ
<laughs> อ่ะก่อนจะจากลากันไปให้ไอฝากผลงานเพลงอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับซิงเกิลใหม่ล่าสุด
ครับ
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับเพลงนี้นะครับกอและเพื่อนรักนะครับ
ไม่ใช่ไอ้นั่นมัน
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่ใช่
เป็นเพลงประจำทีมสโมสร
ยังไม่เคยออกเพลงนี้ชื่อเพลงน่ารักเกินนะครับ
อ่
ครับ
เป็น
า
เพลงของไอซ์นะครับเป็นซิงเกิลพิเศษที่ไม่ได้อยู่ในอัลบั้มไหนเลยเพราะฉะนั้นถ้าจะรอซื้ออัลบั้มอย่าประมาทไปนะครับตอนนี้นะครับรีบโทรกันเข้ามานะครับโหลดเพลงนี้นะครับเพราะว่าน่ารักเกินเป็นซิงเกิลพิเศษจากไอซ์ ศรัณยูซิงเกิลใหม่ต้อนรับปิดเทอมและปลายปีแบบนี้ที่ทำให้คุณสนุกและเต้นไปพร้อมกับเสียงเพลงอิเล็กทรอนิกากับไอซ์ ศรัณยูโทรมาเลย
ไอ้นี่เสียงจริงๆหรือว่าระบบอัตโนมัตินะฮะ
อันนี้เสียง เออ
เหมือนแบบเปิดระบบอัตโนมัติเข้ามาเลย
เสียงจริงอะ
ครับผม
อ่า
นะครับเอาวันนี้ขอบคุณไอมากนะฮะ
สนุกมากสนุกมากนะฮะ
ขอบคุณมากเลยครับพี่ภูผาแล้วก็พี่แนท
ครับหวังว่าเราคงได้เจอกันที่นราธิวาสนะฮะ
ครับผม
เยี่ยมเลยอยากจะไปถ้าไปนาราธิวาสจะร้องเพลงให้ฟัง
ได
เพล้งอะไร
ได้
ก็และพิฆาต
เพลง กอแดะกอแดะกอแดะ
<laughs> ไม่เกี่ยว
อ่ะ
อ่ะ
โอเควันนี้ขอบคุณไอซ์มากๆนะครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
ครับ
ครับผม
ผม
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
ครับสวัสดีครับ
อื
นะครับขอบคุณไอซ์ด้วยเป็นไงกันบ้างคุณผู้ฟังน่ารักเกิน
ม น่ารักจริงๆไอน่ารักมากอ่ะ
<laughs> นะครับก็ผ่านพ้นไปนะครับสำหรับคิวโฟนอินกับไอซ์
อืม
ศรัณยูนะครับ
ไอไอพูดใต้จนเราจะเพี้ยนตามแล้วเนี่ย
เออ
หรือว่าเราเพี้ยนอยู่แล้วปกติ
เวลาเราก็เพี้ยนเวลาสัมภาษณ์นี่นานนะเมื่อกี้แต่ว่ารู้สึกว่าเวลาผ่านไปว่าแป๊บเดียวเองไอแบบว่าคุยไม่หยุดเลย
<laughs> แป๊บเดียวมาก โอ้ยเหนื่อยมากน่ารักอ่ะน่ารักอ่ะเอาขอเพลงก็เข้ามาเยอะละกันนะครับสำหรับใครที่เป็น
อืม นะครับ
สาวกไอนะชอบไอ
เออ
ก็ส่ง SMS กันเข้ามานะครับพิมพ์มา6ตามด้วยข้อความแล้วส่งมาที่4535444นะครับขอเพลงน่ารักเกิ
ครับ ใช่ เมื่อสักครู่เปิดไปแล้วกับน่ารักเกินนะฮะเมื่อสักครู่ตอน
น อืม